สบายดีพี่น้อง พบพ้อกันกับสองบ่าวกิอีกคือเก่า เหมือนเดิมเหมือนเดิมพี่น้อง หลังจากที่บ่าวกิบ่ได้อัปเดตเฮือนให้เบิ่งประมาณ 2-3 มื้อนี่แหละพี่น้องบ่ได้ลงคลิปอัปเดตเฮือนเนาะ ก็มาให้อัปเดตให้พี่น้องให้เบิ่งเป็นมื้อนี้ ใส่คานพี่น้องใส่คานเหล็กคานปูน สร้างกำลังใส่คาน3 มื้อ 4 มื้อ 5 มื้อแล้วพี่น้อง
มือแล้วบ่
5 มื้อแล้ว
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเด้อมื้อนี้เฮาสิมาเบิ่งทาง
เอา
ล่ม
เอาดม
<laughs> หลานล่ม ยังบ่ลาไปเนี่ย คองเวลา เพราะว่าคานมันสิได้มื้อหนึ่งประมาณมื้อละ2คานปลาย2คานครึ่งเนาะเพราะว่าไม้บ่พอ
แม่น
เราต้องใช้งบ หน่อยหนึ่ง
ไม้แป้น
ได้หลายบ่ได้แป้นแพง
ไม้แป้นบ่พอนะพี่น้องก็เลยได้มื้อละคาน2คาน3คานซะ หลายสุดก็ได้เนาะ มันก็เฮ็ดยากแน่เฮ็ดเป็นขั้นตอนที่ยากแรง
ว่ามันรีบตีน้องนะ
ความขี้ดื้อของหลาน
สาดหัว
<laughs> ดูของเอื้อย เอาหลานกับลูกชายมาลงมานำ นี่ยังใส่ไม้ค้ำไว้อยู่พี่น้อง ใส่ไม้ไผ่ค้ำไว้อยู่เนาะ สร้างเพิ่นว่ายังบ่ทันได้อยากปลดอยากให้มันแข็งๆกว่านี้ว่าซั่น เอ้าเปลี่ยนส่งให้เดี๋ยวนี้ <laughs> เดี๋ยวจะส่งอีกแล้ว ไอ้เกม ไอ้เหี่ยวจะส่งฮะ โอ้ย ลืมใส่แพมเพิร์สให้แกะแพมเพิร์สให้ เหี่ยวใส่จ้อย นี่ก็ดูของเอื้อย ผู้นี้เกิดก่อนแต่ว่าเก่งขี้ดื้อแฮง หลานสาวผู้นี้ บัด เกมนี่บ่ค่อย บ่นกับผู้ใดเป็นคนเงียบๆเพิ่น
นี่มันออกหน่อยหนึ่งงามละ
มาเบิ่งด้านในสร้างกำลัง คานกลาง ได้มื้อละ2คานบ่อาบู2คานไป <laughs> นี่ก็เทมา4มื้อ5มื้อแล้ว กาเกียมหลายมื้อเติบซ้ำสิได้จั่งซี้ แป้นเราก็บ่หลายแหน่ก็เทไปเทื่อละน้อยพี่น้อง แป้นแพงหลายเนาะแผ่นหนึ่ง50,000 กีบ ลมเนาะมื้อนี้ลม มื้อวานนี้บ่มีลมแต่ว่ามื้อนี้ลมแรงลมแรงแรงอากาศก็เย็นมาอีก มื้อวานนี้ร้อน ฮอดยามแล้งมาก็เริ่มเข้าสู่ฤดูแล้งนี่ก็เริ่มแห้งแล้งพี่น้องบ้านบ่าวกีเป็นแนวนี้เนาะ เริ่มแห้งแล้ง บ่ค่อยซุ่มบ่ค่อยเดินหญ้าจั่งซี้ก็ตายเบิดหญ้าตายเบิด แอนโครงหลังคาก็หลายมื้อแล้วเนาะพี่น้องบ่ได้มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งก็เลยมาอัปเดตมื้อนี้เนาะ ผ่านไปก็เดือนกว่าๆแล้วพี่น้องเอ้ย เดือนกว่าแล้วอัปเดตมานี่เนาะ คอยเฮ็ดไปพี่น้อง ตอนนี้คานนี่จะเฮ็ดช้าแหน่ สร้างไว้ก็เพิ่นเฮ็ดช้าแหน่นะพี่น้องมันเฮ็ดยากเนาะ กว่าสิได้โครงเหล็กกว่าสิได้แป้นตีแต่ละอย่างก็พอดีเราก็มีเวลาหาเงินพี่น้อง ช่างเพิ่นบอกว่าคานนี่จะใช้เวลาอยู่10กว่ามื้อ10ปลายมื้อเกือบถึง20มื้อพู้นล่ะ เราก็สิมีเวลาได้หาเงิน เงินก็สิบ่ได้ออกไปทางไหนแหน่ในช่วงนี้ช่วงก่อนมันออกทุกมื้อพี่น้องออกมื้อละล้านสองล้านล้านสองล้านมันหนักเนาะคือว่าเบิดหลาย แคมป์บ่าวกี้นอนเฝ้าแต่ละมื้อ นอนเฝ้าทุกมื้อทุกมื้อจั่งซี้แหละพี่น้องยามแลงก็ลงมานอนเนาะ กลางคืนแบบลมตี นอนบ่ค่อยหลับหรอกลมตีคันลมแรงหลายก็สังกะสีดัง ไปหดกกไม้ไป หดกกไม้ก่อน
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
นี่เพิ่นสิมักเล่นผู้เดียวจั่งซี้มื้อนี้บ่ได้ถือรถลงมาให้ บ่ค่อยสุงสิงกับไผฮะ
ที่มาน้อยนี่
<laughs>
เกลียดกันกับไก่
จอ
มา
มกวนจอมบุญมาแล้ว
อย่าเฮ็ดเด้อ
เป็นวุ่นๆอยู่ ไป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 หดกกไม้พุ่นไปไปหดน้ำ
เปียกเด้อเปียกเด้อ
น้าสาวไปป้าตัวนี้ไปไปดูไป
นั่นแหละบอกว่าโหดต้นไม้ก็มาโหด
ไป ไปพุ่นไป บ่จับหรอกตัวนี้ไปไปพุ่นไปพุ่น
ช่วยกัน
อ่ะซอยกันซอยกันไปไปไป
ไปเอาน้องไปลิ้นไป
ไปพุ่น ไปเลยไปเลย
พูดเอ้า เอ้า บ่เฮ็ด <laughs> ตายแล้วมันจีเปียก
<laughs>
โอ้ย
พอเดี๋ยวหดเออไปกกไม้ ไปกกไม้ไปกกไม้
มาอีกแล้ว บ่อยู่ซื่อๆเฮ้ย บ่เฮ็ด
ก็บ่ให้มือถึงจิล่ะ
เฮ็ดจังได๋ก็ไปหมุนเอาอยู่ข้างหน้าคือเก่า
<laughs>
เอาเฮ็ดจังนี่
จอมกวนจอมวน อ่ะยับยับไปยับมายับไปยับมาอย่าหั่นละ
โอกาสแล้วเนาะ
บ่ให้มือถือ
ว้าย
<laughs> อันนี้ได้แต่ยืนเบิ่งเขา
มันสิเปียก
บ่กลัวใส่เกิบตลอด
ว้าย โหดโหดโหดเอาไหมสาว เบิ่งนะ
มือเหนียวเด้อเหนียวเหนียวเหนียว
มือเหนียวคืออย่างนี้ ไปแบบต้นไม้ ไปกัน
เดแบะกินเดิมป่งมาแล้วพี่น้อง เรายังบ่ทันมีเวลาสิเฮ็ดสิอ้อมมันไว้คักๆแหน่เทื่อเนาะ
เอ๊ะมันกำลังแตกมาใหม่
ปานสิอ้อมตะนางก็บ่มีงบ
ใบนี้ กำลังใจใบนี้ก็กำลังใจ
นี่มันกัดใหม่
กันใหม่นะ กำลังใจก็เริ่มเบิดลง
<laughs>
ไปไป
เอามันกัดใหม่ตลอด
แล่นแล่นแล่นบุ้ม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 
กัดอยู่หั่นแหละ
มาเด้อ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  อันนี้ก็แก่บ่แก่
บ่มีฮอดตะนางสิเอามาอ้อมล่ะพี่น้องเอ้ยผาแยงผาตะนางผาอิหยังผาเขียวๆเด็กมันเข้ามาใหม่เด้อนี่หนิง
แก่บ่แก่ก็คุ้มกินนะ
เบิ่ง บ่เบิ่งติกกบ่พีกเบิดล่ะเบิ่งมื้อเช้านี่ยังอยู่
เบิดละ อีหยังบักพี่ข่อยบักงาม
นี่ดิเหลือแต่ต่อ <laughs>
โหบ่จักหลายสิว่าดอกเอ้ยตายเนาะ
ตายแล้วบ่ยังมันเด้ออันนี้เด้มันเฮาพวมปลูกใหม่มันน่ะมันกัด
โอ้ หดน้ำหั่นนะ
สงสัยเขามาโรงเว้นนี่ มากัดเบิด
เอาเฮ้ย
อย่างเช่นกกม่วงจังซี้
ข่อยอันนี้ให้
จะได้สิยัง <laughs>
เออกด โอเคแล้ว
เอาเฮ็ดแล้วทั้งนั้นเอาเปียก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  <laughs> ความดื้อพี่น้องเอ้ย เบิดเท่านั้น บรรยากาศยามแลงนะพี่น้องหลังบ้าน เหมาะแก่การแบบค่ำๆเนาะ นั่งโต๊ะ แบบกินหมูกระทะบ่ซี้นจุ่ม เบียร์เย็นๆจักขวด บรรยากาศก็ดีอยู่
จับหน้ามาแล้วก็ลูบหัวจับหน้ามาแล้วก็ลูบ
<laughs> พี่น้องเอ๋ย มาดิมาแล้ว มาดิ5 เดือนมาดิ5 เดือน
ฮะยังปิดไปแล้วบ่
ฮะ
น้อยบ่
มาดิ 5 เดือน
ขาใหญ่ ไม่ใช่
อันนี้ก็อ้ายมาดิ
<laughs> โหด
เอา
เอ้า
เอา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 
อ่ะก้อย นั่ง จับให้
อันนี้มาดิ5 เดือน
เพราะว่าจะปิดคลิปนะ
ปิดแล้ว
ปิดแล้วบ่ ท่าเอียงเลยนี่
พอแล้ว
ตูบักใหญ่
เอาพี่น้องเพิ่นอยากเห็นมาดิ
เบิ่งขาเบิ่งขาเนี่ย
พี่น้องเพิ่นอยากเห็นมาดิก็เลย
โอ้ ขาอ้ายกับขาน้อง
ให้เบิ่งมาดิ
<laughs> ผู้ดีซ้ำกันพี่น้องเอ้ยคันนางเป็นกันแม่นซ้ำกันโลด
เอามา โอเค มาดิมาดิจ๋ามาดิน้อย นี่ หนาคืออายบ่
โอ้ยจะแม่นจ้า
หนาคืออายบ่
โอ้โห เอาให้พ่อกินกัน
หน้าใหญ่หน้าใหญ่ มาปิดคลิปอยู่เพื่อนเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็ได้ พาพี่น้องมาเบิ่งไก่เดี๋ยวสิเปลี่ยนเป็นคลิปหนึ่งให้อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเนาะ อันนี้เป็นแหนแดงที่บ่กี้เลี้ยงไว้ ปลาจับขึ้นมื้อนั้นนะพี่น้องก็ยังอยู่ยังนำโตสองโตนี่แหละยังปล่อยไว้อยู่ แหนแดงงามแห้ง เกลือไก่แต่ก็เกลือเป็ดแต่ละมื้อเนาะพอได้ประหยัดค่าหัวอาหาร อันนี้ก็เป็นไก่ ช่วงแดงๆช่วงแดงๆบ่เห็นไข่เด้พี่น้องแต่ว่า ช่วงเช้าที่บ่กี้เก็บไว้เนาะ ไข่เต็มเลย เบิ่งพี่น้อง อันนี้เป็นไข่ไก่เมื่อวานนี้ได้22หน่วย23หน่วยเนาะแต่มื้อนี้คือสิบ่ฮอดดอกประมาณ20นี่แหละพี่น้อง ไข่ก็ได้เนาะ แล้วมื้อหน้าจะสิมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้กับบ่าวกี้จะลาไปก่อนเนาะ อัปเดตไก่ให้เบิ่ง ไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี